โรงเรียนบ้านหนองนมนาง นำทีมโดย คุณครูไอรดาชัยฉิมพี คุณครูสายน้ำผึ้งภูริธร คุณครูจีรนันท์ปั่นฉิมพี คุณครูสุดารัตน์อุ่นคำ และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองนมนาง ดำเนินโครงการ โรงเรียนคุณธรรม จัดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาชุมชน ไปดูผลงานของคุณครูและนักเรียนกันเลยค่ะ
พวกเราตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองนมนาง ได้ร่วมกิจกรรมตามโครงการคุณธรรม จิตอาสาพัฒนาชุมชน
เราได้ทำความสะอาดบริเวณชุมชน วัด และโรงเรียน
โดยการทำความสะอาดห้องน้ำวัด กวาดลานวัด กวาดถนน เก็บขยะโดยชุมชนและโรงเรียนของเรา
สิ่งที่ได้รับชุมชน วัด และโรงเรียนของเราสะอาดมากขึ้น ห้องน้ำวัดน่าใช้มากขึ้นค่ะ
โครงงานคุณธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนสร้างจิตสำนึก และพัฒนาลักษณะนิสัยที่ดีของนักเรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมเชิงรุก เห็นประโยชน์ของส่วนรวม พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ครูที่ปรึกษาโครงงาน และนักเรียน ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายสามารถกลางบุญเรือง และคณะครู โรงเรียนบ้านหนองนมนางทุกท่านค่ะ